ถ้าจะไปดูในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยค่ะก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าการปะทะไปก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะมีทหารของกัมพูชาเสียชีวิตค่อนข้างจะมากนะคะซึ่งทางกองทัพไทยก็ออกมาประณามกัมพูชาในกรณีที่ไม่ยอมเก็บกู้ร่างของทหารที่เสียชีวิตตามแนวชายแดนขณะที่สื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้เปิดขอรับบริจาคหน้ากากอนามัยเป็นหน้ากากอนามัยลายพรางอะค่ะหรือว่าเป็นสีดำเพื่อส่งต่อไปให้กับทหารไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนหลังจากที่ร่างของทหารกัมพูชาเสียชีวิตส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงแล้วก็กระทบต่อการใช้ชีวิตของทหารที่อยู่ด่านหน้าค่ะ ในเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโพสต์เปิดรับบริจาคหน้ากากอนามัยสีดำให้กับทหารแนวหน้าเนื่องจากพวกเขาต้องเผชิญกับกลิ่นของร่างทหารกัมพูชาตามแนวชายแดนโดยจะนำไปมอบให้กับทหารในวันนี้นะคะ เช่นเดียวกับเพจ Army Military Force ที่ระบุว่าได้รับการประสานจากทหารชายแดนนะคะบอกว่าตอนนี้ต้องการหน้ากากอนามัยจำนวนมากเนื่องจากร่างของทหารที่เป็นทหารกัมพูชาเสียชีวิตแล้วก็เริ่มมีกลิ่นรุนแรงส่งกลิ่นไปทั่วชายแดนจนทหารไทยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถึงขั้นกินข้าวไม่ได้พร้อมกับระบุว่าสีอะไรก็ได้แต่ถ้าหากว่าเป็นสีดำก็จะดีที่สุดเพราะว่าสามารถพรางสายตาได้ค่ะ ซึ่งในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกระบุว่ารัฐบาลและกองทัพกัมพูชาได้เพิกเฉยละเลยต่อการปฏิบัติต่อศพทหารของตนเองฝ่ายกัมพูชาละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมสากลขั้นพื้นฐานนั่นก็คือการทอดทิ้งร่างผู้เสียชีวิตละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนโดยอ้างอิงหลักอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สี่ว่าด้วยการเก็บรักษาและเคารพร่างผู้เสียชีวิตจากการสู้รบ นอกจากนี้ยังเป็นการละเมิดหลักการจัดการศพตามความเชื่อทางศาสนาวัฒนธรรมของกัมพูชาเองด้วยนะคะแล้วก็ยังอาจกลายเป็นประเด็นความเดือดร้อนข้ามพรมแดนด้านสุขอนามัยค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับต่อการจัดการศพเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการขัดต่อหลักศาสนาวัฒนธรรมของกัมพูชาเองนะครับซึ่งเช่นเดียวกับประเทศไทยนั้นกัมพูชาก็เป็นประเทศพุทธนะครับการที่ไม่จัดการศพของทหารตนเองนั้นก็ถือเป็นการละเมิดหลักศาสนาและขนบธรรมเนียมอันศักดิ์สิทธิ์ของของประเทศแต่ละฝ่ายด้วยนะครับประเด็นสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือเรื่องของกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขลักษณะข้ามแดนครับการปล่อยศพไว้โดยไม่เก็บกู้อาจจะส่งผลต่อสุขลักษณะในพื้นที่และอาจจะกลายเป็นประเด็นความเดือดร้อนที่ลุกลามนะครับเป็นปัญหาข้ามพรมแดนด้วย
ขณะที่เพจกองบัญชาการกองทัพไทยก็โพสต์ประณามกัมพูชาด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงต่อกรณีดังกล่าวนะคะโดยได้ทำเป็นกราฟิกข้อความสามภาษาค่ะคุณผู้ชมภาษาอังกฤษภาษากัมพูชา ภาษาไทยระบุว่า ป่าเถื่อนผู้นำผู้นำเขมรไม่ให้คุณค่าทหารทิ้งศพทหารแนวหน้าปล่อยฝูงนกกากินไร้มนุษยธรรมนะคะคุณผู้ชมนี่คือเป็นข้อความ ที่ทางเพจกองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการโพสต์ประณามกัมพูชานะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงสามภาษาคือภาษาไทยภาษากัมพูชาแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ ครับ หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่านี่เป็นการโพสต์ที่มีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างตรงแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับสำหรับทางเพจกองบัญชาการกองทัพไทยที่มีการโพสต์มานี้แล้วก็มีคนแชร์มีการส่งต่อเยอะด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ระบุว่าเสียใจแทนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตนะคะเพราะว่ารัฐบาลกัมพูชากลับปฏิเสธว่าไม่ใช่โดยตนเองเนี่ยได้ไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชากรณีทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตแนวหน้าจำนวนมากยังไม่ได้ถูกเก็บร่างกลับไปจึงอยากให้ทางการกัมพูชาปฏิบัติให้ถูกต้องตามสุขลักษณะเพราะถ้าหากว่าอยู่ไปนานๆจะเกิดโรคระบาดได้ประชาชนของกัมพูชาเองที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อโรคและที่สำคัญก็คือว่าเป็นการให้เกียรติทหารที่เสียชีวิตค่ะ
แต่ที่ห่วงใยนะที่ผมได้พูดกับรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาคือทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจำนวนมากที่อยู่หน้าแนวเนี่ยยังไม่ได้รับการเก็บกลับไปนะครับเราก็ แจ้งไปยังรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาว่าอยากให้มาทำทำการเก็บศพนะครับให้ถูกต้องตามสุขลักษณะแล้วก็สมเกียรตินะครับศักดิ์ศรีแห่งความเป็นทหารนะครับ ผมเป็นทหารนะครับแล้วก็กองทัพไทยเราเนี่ยถึงแม้จะเป็น คู่กรณีกันก็ตามแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเราก็ต้องให้เกียรตินะครับต้องดำเนินการอย่างสมศักดิ์ศรีแต่เมื่อเราเห็นสภาพของทหารกัมพูชาที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเห็นทุกวัน นะครับพอตรวจการไปก็เจอตรวจการไปก็เจอก็เลย ย้ำกับท่านเรียนย้ำไปทางรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าอยากให้เร่งมาเก็บเพราะว่า หนึ่งหนึ่งก็คือเรื่องสุขลักษณะนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ไปนานก็อาจจะทำให้เกิดโรคระบาดได้พี่น้องประชาชนกัมพูชาที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อนะครับประการที่สองคือศักดิ์ศรีแห่งความเป็นทหารนะครับ ทหารด้วยกันเนี่ยเราเคารพกันนะครับเคารพศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นยามที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรที่หมิ่นศักดิ์ศรีเขาและอะไรก็ตามที่ทำให้เขาได้รับการ ดูแลอย่างสมเกียรติเนี่ยเราจะสนับสนุนอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ประชุมกันเมื่อวันเสาร์นะครับได้เน้นย้ำแล้วก็ฝาก สื่อมวลชนได้ทำความเข้าใจแล้วก็ ช่วยสื่อไปยังรัฐบาลกัมพูชาด้วยอยากให้ดูแลประชาชน ขออภัยครับอยากดูแลทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตอยู่ข้างหน้าซึ่งมีจำนวนมากนะครับ
ศพทหารกัมพูชาที่เราส่งไปแล้วเขาไม่รับเนี่ยแล้วแล้วเราจะทำยังไงต่อครับ
ตอนนี้รับรับแล้วฮะก็คือแต่รับเขารับเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่นะครับก็คือตรงนั้นก็เป็นที่น่าเสียใจว่า คนที่ทหารที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ถ้าวิญญาณเขารับรู้ได้เขาคงเสียใจ
คุณผู้ชมรับไปแล้วแต่ปฏิเสธว่าไม่ใช่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็โอ้ทางด้านของพลเอกณัฐพลก็บอกแบบนี้นะครับว่ากัมพูชาเขาปฏิเสธนะครับถ้าไปดูความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์นะครับอย่างเพจไทยอาร์มฟอร์สจริงๆก็โพสต์ยาวเหมือนกันแต่ว่าจะมีใจความสำคัญแบบนี้นะครับบอกว่าทุกการสู้รบย่อมมีความสูญเสียเกิดขึ้นแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือสิ่งที่ได้รับการให้เกียรติหลังสละชีพเพื่อชาติ ทหารไทยเสียชีวิตสิบห้านายได้รับการให้เกียรติอย่างสมศักดิ์ศรีครอบครัวได้รับการดูแลอย่างดีได้รับการเชิดชูให้เป็นวีรบุรุษของชาติแม้แต่พลทหาร แต่สำหรับทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตในเขตแดนไทยแม้จะเป็นคู่ขัดแย้งกัน โดยธรรมเนียมเราจึงต้องมีการจัดการศพและส่งกลับให้อย่างสมเกียรติครับ ส่วนในฝ่ายทหารกัมพูชาไม่แม้แต่จะบอกให้ญาติรับรู้ถึงความกล้าหาญปล่อยให้ญาติออกมาตามหากันเองบ้างก็อ้างว่าสูญหายท้ายที่สุดคนที่ทุกข์ทรมานไม่ใช่เพียงแค่บรรดาในทหารเหล่านี้แต่คือครอบครัวของทหารกัมพูชาระดับล่างที่ไม่สามารถแม้แต่จะได้ศพลูกหลานกลับไปทำพิธีอย่างสมศักดิ์ศรีนักรบชาวกัมพูชานะครับ มีรายงานล่าสุดครับบอกว่าทางพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ประสานงานไปยังกัมพูชาให้มาเก็บกู้ร่างทหารที่เสียชีวิตในพื้นที่ของตนเองแล้วก็ทราบว่าเบื้องต้นทางกัมพูชาได้เริ่มทยอยขนคนมีการขนร่างผู้เสียชีวิตออกจากชายแดนบ้างแล้วนะครับ ส่วนการดูแลสุขอนามัยของกำลังพลของไทยก็จะมีทหารเสนารักษ์คอยดูแลอยู่แล้วเช่นกันซึ่งปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าทางฝ่ายกัมพูชาทยอยนำรถพยาบาลมาลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บและร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่คุณผู้ชมแสดงความเห็นกันมาเยอะนะฮะข่าวนะครับบางท่านก็สอบถามกันมาว่าเอ๊ะกัมพูชานับถือศาสนาอะไรเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้จะได้ยินทางด้านของโฆษกสบทกที่ระบุว่าการไม่นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยมันก็อาจจะขัดต่อหลักความเชื่อด้วยคนที่เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ก็อาจจะกำลังรอร่างเพื่อที่จะมาประกอบพิธีทางศาสนาผมไปดูข้อมูลมาพบว่ากัมพูชานับถือศาสนาพุทธ
ค่ะ
ก็ประมาณร้อยละเก้าสิบเจ็ดร้อยละเก้าสิบแปดเลยนะครับก็มีความเชื่อในเรื่องของการที่จะต้องนำร่างกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่นำกลับมาแบบนี้เนี่ยอย่างที่เพจไทยอาร์มฟอร์สโพสต์หรือไม่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังคนที่เป็นครอบครัวก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ามันเขาต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่ควรจะได้รับนะฮะ
อืม อืม ค่ะ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าใครที่พอจะมีกำลังแล้วก็สามารถที่จะบริจาคหน้ากากอนามัยไปได้เนี่ยค่ะ ก็สามารถบริจาคได้เช่นเดียวกัน อาจจะร่วมกับของอื่นๆที่บริจาคส่งไปให้กับทหารที่อยู่แนวหน้านะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นไปตามทิศทางลมนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าเป็นกลิ่นศพเนี่ยเป็นเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วย ก็เลยทำให้ทหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีความต้องการหน้ากากอนามัยค่อนข้างจะเยอะในช่วงเวลานี้นะคะ
ครับเรื่องของสุขอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับใครที่จะพอมีกำลังทรัพย์ก็ส่งไปช่วยเหลือทหารตามแนวชายแดนได้ด้วยเหมือนกัน